สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ จะมาสอนวิธีการ ตัดต่อ KineMaster เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วันนี้จะอ่าเราจะคุยกันเรื่องอ่านำ นำไอ ตัวหนังสือที่แบบ ที่มันเข้ามาเนาะ จังหวะเข้าของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ไป ที่สร้างใหม่เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ไปหาวิดีโอมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะตัวไหนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ เราเอาตัวนี้เข้ามาแล้วกันนะครับ เราต้องการมันสั้นแล้วก็เอามือขยุ่มมันเข้ามานะครับ มันก็จะสั้นนะครับ การ ทำมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ สมมติว่าเราปิดไปก่อนเนาะ เราต้องการให้ตัวหนังสือ โชว์เข้ามาในคลิปของเรานะครับ สมมติว่าเราผมลองเพลย์ดูก่อนเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ เราจะพิมพ์ ให้ตัวหนังสือหมายถึงให้ตัวหนังสือวิ่งเข้ามานะครับ ว่าวิวสวยๆเพลงเพราะๆนะครับ ผมก็ เข้าไปที่เทคตัวอักษรนี้ครับ เราพิมพ์คำว่าเพลงเพราะๆนะครับ เพลงเพราะๆสมมุตินะครับเนาะสมมุติก่อน มันก็เริ่มเข้ามาแล้วครับเพลงเพราะๆ ทีนี้เราจะต้องการให้ คำว่าเพลงเพราะๆนี่เข้ามา แล้วมันเดี๋ยวนะครับผมแต่งสีให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเค ทีนี้เราต้องการให้มัน วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาแต่ว่า อยากให้มันวิ่งมันมีหลายแบบนะครับเนาะ เพื่อนๆก็ จิ้มไปที่ ตัวข้างล่างนี้เลยนะครับตัวนี้ตัวที่เราพิมพ์เพราะเพลงเพราะๆนี่ครับเพลงเพราะนี่ครับ แล้วคำสั่งตรงเนี้ยครับด้านบนขวาเนี่ย รูปแถวๆนี้ครับมันจะเป็นการวิ่งเข้ามาของตัวหนังสือนะครับนะอันนี้ขาเข้านะครับ ขาเข้ามามันจะเลื่อนมา ทางขวาจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็ลองลองเลื่อนขึ้นก็ได้นะอ่าอันนี้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หรือจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับเพื่อนๆก็ได้ นี่ครับ หรือว่าจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะเพื่อนๆนะ นี่ครับเราก็ทำได้นะครับ ในคำสั่งตัวนี้นะครับ หรือจะเอาหล่นมาก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือการเข้านะครับเนาะการเข้า เพิ่มขนาดครับ นี่ก็เป็นการเพิ่มขนาด สมมติว่าเราพอใจแล้วนะหรือจะเอาลดขนาดอีกก็ได้นะ นี่ครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดเราจะเอาขาออกด้วยนะทั้งเข้าทั้งออกเลย เราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปกดที่กรรไกรครับ แล้วเราก็แยกของอ่านเลยครับ แยกของอ่านเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมแยกหน่อยนะให้มันกว้างๆจะได้จิ้มถนัดถนัด อันนี้เป็นขาออกนะครับ ขาออกเราก็จิ้มขาออกเลยครับ ตอนขาออกเราก็จะเอาแบบเลื่อนลงเลื่อนขึ้นก็ได้นะครับ จะเลื่อนไปทางซ้ายก็ได้เลื่อนไปทางขวาก็ได้แล้วแต่เพื่อนจะเลือกเอานะ หรือเพิ่มขนาด ลดขนาด ก็เหมือนเดิมนะครับ หรือจะแยกก็ได้นะครับ ทุกอย่างทำได้หลายอย่างครับ ออกไปด้านล่างเลยก็ได้นะครับ นี่ มันก็จะออกไปนี่เลย สมมติว่าเราพอใจแล้วก็ติ๊กถูกครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้ทั้งเข้าทั้งออกแล้วเนาะ เราก็เลื่อนมาเปิดดูครับ นี่ครับ มีทั้งเข้าทั้งออกเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเอา ตัวหนังสือเข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับผม เนี่ยถ้าเรา ต้องการคำสั่งตรงที่ว่าให้เข้าให้ออกเราก็จิ้มไปนี่เลยครับ ตรงนี้เลย คำสั่งก็จะวิ่งกลับเข้ามาในนี้เลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเข้าแล้วก็เอาออกไปนะครับของตัวหนังสือนะครับ วันนี้ก็ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้กันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะนานไปครับ เอาทีละขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ วันนี้เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืม กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปอีกนะครับเนาะ โอเคครับ